ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงเก็บตกของเกมนี้นะครับเนี่ยเกมรักเราแหละ อ๋อ ตอนจบมิตะเขาบอกว่ามันจะ 100% แล้ว โอเค ถ้า 100% คือเรากลายเป็นตลับแบบ 100% ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือยังไงอ่ะ เราดึงออกเหรอ โอ้ เอ้า แสดงว่าตัวเราเป็นตลับมาตั้งแต่แรกแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เกมมันลึกเหมือนกันนะ หมายถึงว่า มิตะนะครับ เขาเอาเราที่เป็นตลับเสียบกับเกมคอนโซล เพื่อจะมาเล่นมิตะอีกทีนึง อู้ นี่เล่นเกมซ้อนเกมในเกมอีกทีนึงเหรอ What the เฮ้ย มีจริงด้วยครับ อะไรทำไมมิตะเป็นงั้นน่ะ Slender เหรอ Slender Man เหรอ อู้ อู้น้องก็น่ารักดีนะ โอ้โห อะไรเหรอเนี่ย อะไรวะน่ะ ฮะ ฮะ <laughs> อะไรวะน่ะ
おっと、人参がいっぱい。
แครอทเยอะมากเลย เป็นบั๊กที่ตลกจริงๆ <laughs> อ๋อ เป็นบั๊กของเกม โอ้ นี่ไง โอ้โห เล่นมาตั้งหลายฉาก หามาตั้งหลายฉาก เพิ่งได้ของน้องแคปปี้คนแรกนะครับ โอ้ย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมชอบภาพนี้มาก <laughs> ไหนบอกว่าอ่านหนังสือไงลูก โอ้ ใหญ่ไปไหม กลัวเราไม่เห็นเหรอ พวกเรายืนอยู่ข้างกัน
そのまま
ยืนอยู่เฉยๆ
沈黙。
ยืนอยู่เงียบๆ
なんで喋らないのよ。
ทำไมไม่พูดอะไรบ้างล่ะ
舌でも飲み込んだ？
ลิ้นจุกปากคุณอยู่หรือไง
それとも
หรือว่า
単に話すことがないだけ？
คุณแค่ไม่มีอะไรจะพูดนะ เนี่ยชุดแวมไพร์ครับผม ยังไงก็เป็นเกมที่เรารัก บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะนอนแล้วนะครับ แต่ว่ามันค้างคาใจอ่ะ นอนไม่หลับ ของไม่ครบ โอเค ไป ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า
滑れたらいいのに。
อันนี้เป็นเทคที่3แล้วนะ
こう？
ไปโรงเรียนหรอ
いらないよ。
ไม่ ฉันไม่ได้ไปค่ะ แต่ฉันชอบชุดนั้นนะ
それに着てると
คุณไม่คิดว่ามันน่ารักหรอ
可愛く見える。
ถ้าใส่ชุดนั้นน่ะ นี่ไง เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องในชุดนักเรียนเป็นยังไง เพราะน้องก็อยากใส่ นี่ไง น้องไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงดิ โอ้ยจริงๆเป็นชุดหลักได้เลยนะเนี่ย น่ารักอ่ะ